สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์ข้างหมอนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเรานึกถึงประวัติศาสตร์ของเมืองแต่ละเมืองเนี่ย เราก็จะมีมุมมองว่า เอ๊ะ เมืองเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ กษัตริย์ชื่ออะไร เขาไปรบที่ไหน แล้วก็ล่มสลายลงเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ นั่นคือการเขียนประวัติศาสตร์แบบยึดจากไทม์ไลน์ของราชวงศ์เป็นหลัก แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับ เราหันมามองที่ประวัติศาสตร์ของตัวเมืองเป็นหลัก เราจะเห็นความสืบทอดของเมืองเมืองเนี้ย ว่าเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง การเดินทางของประวัติศาสตร์จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ เมืองที่เราจะพูดถึงครั้งนี้เป็นเมืองที่ในฤดูหนาวเนี่ยคนไทยก็จะชอบไปมากนะครับ เรียกว่าถ้ามีคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยจะต้องอยู่เมืองนี้อย่างน้อยมี สามสิบ ล้านคนแหละในช่วงหน้าหนาว คำถามคือเมืองนี้คืออะไร ลองจินตนาการดูสิครับ แน่นอนชื่อจังหวัดหนึ่งเนี่ยที่เป็นเมืองเล็กๆน่ารักที่เราจะต้องนึกถึงก็คือเมืองน่าน ใช่ครับ วันนี้เราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของเมืองน่าน แต่เราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของเมืองน่านในฐานะที่เป็นเมืองที่มีสินค้าล้ำค่าที่สุดจากสินแร่ที่สำคัญที่สุดในโลกยุคโบราณก็คือเกลือ ชื่อตอนตอนนี้ก็คือเล่าประวัติศาสตร์น่านผ่านเกลือนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเล่าไปในตัวเนื้อของประวัติศาสตร์เราต้องเข้าใจภาพรวมของจังหวัดน่านก่อน น่านเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆนะครับที่อยู่ในหุบเขา ซึ่งในเขตพื้นที่ของน่านเนี่ยมันประกอบด้วยที่ราบลุ่มใหญ่อยู่สองแห่งนะครับทำไมถึงเราต้องสนใจที่ราบลุ่มใหญ่เพราะว่าที่ราบลุ่มใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่เกิดการตั้งถิ่นฐานของคนขึ้นคนจะสามารถตั้งถิ่นฐานได้เมื่อมีที่ราบลุ่มหมายความว่ามีที่ราบที่กว้างพอที่จะทำการเพาะปลูกข้าวอาหารได้ อันที่สองต้องมีทรัพยากรน้ำนะครับ ในตัวเมืองน่านเองเนี่ยมีที่ราบลุ่มใหญ่อยู่สองที่ราบลุ่มนะครับ อันที่หนึ่งก็คือที่ราบลุ่มอำเภอปัวนะครับที่อยู่ใกล้ๆบ่อเกลือ อีกที่ราบลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากก็คือที่ราบลุ่มที่เป็นตัวเมืองน่านจนทุกวันนี้ครับ แต่รู้ไหมครับว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยประชากรของน่านเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งหลักอยู่ที่ราบของน่านนะครับที่เป็นอำเภอเมืองน่าน เป็นการย้ายมาทีหลัง ที่ราบลุ่มแรกที่ชาวน่านเนี่ยได้ตั้งหลักก็คือที่ราบลุ่มของอำเภอปัวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เราต้องดูภาพรวมใหญ่ๆก่อนนะครับ น่านเนี่ยนอกจากมีที่ราบลุ่มสองพื้นที่ใหญ่ๆแล้วเนี่ยเมืองที่ติดกับเขาเนี่ยมันประกอบด้วยเมืองพะเยาซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นเมืองแพร่ ถัดจากด้านใต้ของแพร่เนี่ยก็จะเป็นเมืองสุโขทัยนะครับ ส่วนด้านตะวันออกของน่านเนี่ยเมื่อข้ามแม่น้ำโขงไปก็จะเป็นหลวงพระบาง น่านเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะครับที่อยู่ในอ้อมกอดของหุบเขา ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่สำคัญเลยนอกจากบรรยากาศดีๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราเล่าประวัติศาสตร์ของเมืองน่านผ่านทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของจังหวัดน่านก็คือเกลือ เราก็จะได้ภาพในอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ แคว้นเล็กๆแคว้นเนี้ยอายุกว่า แปดร้อย ปี แล้วก็มีทรัพย์ในดินที่มีมูลค่ามหาศาลในโลกสมัยโบราณเปรียบเสมือนน้ำมันสีขาวเลยนะครับมันก็คือเกลือนั่นเองเกลือเนี่ยผลักดันให้น่านเนี่ยมีความเป็นอิสระของรัฐได้อยู่นานมากบางทีเราอาจจะเรียกเขาว่าประเทศน่านก็ใช่เขาเป็นรัฐอิสระแต่ว่าเป็นรัฐขนาดเล็กที่อยู่ยากมากเพราะว่าขาดซึ่งกำลังคนแล้วก็ขาดซึ่งเทคโนโลยีในการที่จะคงอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ในโลกโบราณเกลือนั้นมีความสำคัญยังไงเกลือเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเป็นช่วงยามปกติเนี่ยด้วยความที่โลกมันเป็นโลกยุคโบราณเนี่ยมันไม่มีการจัดสรรทรัพยากรน้ำเช่นสร้างเขื่อนเช่นทำอ่างเก็บน้ำมันก็จะมีฤดูของการที่เกิดน้ำท่วมและด้วยความสมบูรณ์ของป่าเขาเมื่อเกิดน้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่จะมากับน้ำเยอะแยะเลยมันก็คือปลาอย่างเรื่องเล่าในอยุธยาเนี่ยถ้าช่วงไหนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ๆเนี่ยชาวบ้านแทบจะเอาอุปกรณ์ลงไปจับปลาใต้ถุนบ้านได้เลยนะครับหรืออย่างที่ภาคอีสานเนี่ยก็ยังมีอยู่นะเขาเรียกช่วงไทม์อะไรสักอย่างเนี่ยคือมันจะเป็นช่วงน้ำหลากแล้วมันก็จะมีปลามาเยอะแยะมหาศาลไปหมดแต่ปลาพวกนี้มันไม่สามารถจะใช้ประโยชน์อะไรได้เลยเพราะว่าเราก็กินมันได้ตอนนั้นเพราะปลามันเน่าเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยากให้ใช้ทรัพยากรได้สมบูรณ์ที่สุดในโลกของอดีตนะครับเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเพราะว่าอาหารเนี่ยมันมาตามฤดูกาลมันไม่มีระบบเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์อะไรเยอะแยะเหมือนสมัยนี้นะครับแต่ว่ามันมีสิ่งที่ธรรมชาติให้มาก็คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติทุกหน้าน้ำเนี่ยก็จะมีปลามามหาศาลเลยหน้าที่ของคนสมัยนั้นนะคือต้องทำยังไงให้สามารถจะเก็บอาหารก้อนนี้เอาไว้ให้ได้นานที่สุดการเก็บอาหารก้อนนี้ให้ได้นานที่สุดก็คือเกลือครับเพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะทำให้สามารถถนอมอาหารได้เช่นถ้าเกิดช่วงไหนที่เรามีปลามากเนี่ยเราอาจจะเอาปลามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ชุบน้ำเกลือแล้วก็ไปตากแดดให้กลายเป็นปลาแห้งได้หรือเราอาจจะเอาปลากับเกลือมาหมักกันให้เกิดปลาร้าเกิดน้ำปลาก็ได้นะครับหรือเราจะเอาผักมาดองในเกลือให้กินในช่วงฤดูแล้งก็ได้เห็นไหมครับว่าเกลือเนี่ยมันมีทรัพยากรที่ฟื้นฟูเรื่องอาหารนอกจากเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องการรักษาโรคเนี่ยก็สำคัญมากเกลือเนี่ยมันเป็นส่วนผสมสำหรับการทำยาในสมัยโบราณจำนวนมากเลยนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการล้างแผลจนทุกวันนี้เราก็ยังล้างด้วยน้ำเกลือใช่ไหมครับหรือการที่เราเอาน้ำเกลือฉีดเข้าไปในเส้นเลือดอย่างการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่มีมาแต่สมัยโบราณเพราะฉะนั้นเกลือเนี่ยมันคือทรัพยากรที่ลดความสูญเสียของประชากรได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเกลือมันจึงเป็นสินค้าที่สำคัญมากและมีคุณค่ามากๆสำหรับโลกในอดีตลองไปอ่านเรื่องประวัติศาสตร์ของเกลือดูนะครับมันจะมีรายละเอียดอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ในสมัยโบราณเกลือเนี่ยมันไม่ใช่ของหาง่ายในโลกโบราณเนี่ยมันมีเกลืออยู่แค่สองแบบนะครับก็คือเกลือสินเธาว์ก็คือหมายถึงเกลือที่เกิดจากใต้ดินซึ่งเป็นทรัพยากรซึ่งอยู่ใต้ดินเนี่ยอันที่สองก็คือเกลือที่เป็นเกลือสมุทรก็คือเกลือทะเล สมัยเนี้ยเราจะนึกไม่ออกหรอกว่าทำไมเอ๊ะทำไมเราต้องกินเกลือที่เป็นเกลือบกหรือเกลือสินเธาว์ด้วยจริงๆเมื่อก่อนนะครับตอนยุคสักช่วงก่อนอยุธยาเนี่ยตอนทูตของจีนเนี่ยเขามาทำการค้าขายแถวเนี้ยนะเขามาติดต่อในเมืองเนี่ยเขายังมีบันทึกไว้เลยว่าคนอยุธยาวิธีการทำเกลือของเขาเนี่ยคือการเอาน้ำทะเลเนี่ยมาใส่ในหม้อแล้วก็ต้มพอนำน้ำทะเลมาใส่ในหม้อต้มเป็นเกลือเนี่ยมันได้เกลือน้อยมากมันใช้พลังงานเยอะแล้วมันก็ไม่คุ้มค่าด้วยแล้วมันก็ผลิตได้จำนวนน้อยๆนึกภาพออกไหมครับเอาเกลือเนี่ยมาใส่หม้อแล้วต้มมันก็ได้เกลือแค่ติดแค่ขอบกระทะเพราะฉะนั้นปริมาณการผลิตมันน้อยมากต่างจากเกลือสินเธาว์ที่พบอยู่ตามภาคอีสานหรือภาคเหนือเนี่ยมันเป็นเกลือที่สามารถสูบน้ำเกลือขึ้นมาแล้วก็มาเคี่ยวให้แห้งซึ่งจะได้เกลือในปริมาณเยอะกว่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าในเวลานั้นนะครับเกลือเนี่ยมันไม่มีสินค้าทดแทนมากนักเพราะว่าเกลือทะเลเนี่ยมันไม่สามารถผลิตได้เพียงพอความต้องการนี่คือสาเหตุให้น่านเนี่ยตั้งถิ่นฐานครั้งแรกที่อำเภอปัวเพราะว่าอำเภอปัวเนี่ยมันติดกับบ่อเกลือใช่ไหมครับเมื่ออำเภอปัวติดกับบ่อเกลือเนี่ยมันก็สามารถผลิตเกลือจากอำเภอบ่อเกลือนั่นแหละในหุบเขาอะแล้วก็ส่งออกมาขายที่อำเภอปัวแต่ทำไมต้องเป็นอำเภอปัวล่ะเพราะการตั้งถิ่นฐานช่วงแรกๆเนี่ยเมืองน่านเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับเมืองแพร่เป็นหลักนะครับแล้วก็เมืองหลวงพระบางโดยที่ตำนานเนี่ยเมืองหลวงพระบางเนี่ยคือกษัตริย์คนแรกของน่านเนี่ยในตำนานพื้นเมืองเนี่ยนะฮะเขาชื่อว่าพญาภูคาพญาภูคาเนี่ยมีลูกสองคนนะครับลูกคนหนึ่งก็ปกครองตรงที่อำเภอปัวนั่นแหละวรนครลูกอีกคนนึงเนี่ยข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปปกครองที่เมืองหลวงพระบางเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมืองน่านกับเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันมาตั้งแต่โบราณเมืองพี่เมืองน้องเนี่ยความสัมพันธ์อันนี้ยาวนานมากนะฮะจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยตอนกบฏเงี้ยวเมืองแพร่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าเมืองแพร่ซึ่งต้องหนีราชภัยออกไปเนี่ยก็ยังเดินทางผ่านจังหวัดน่านแล้วไปจบจุดหมายที่เมืองหลวงพระบางเลยแปลว่าน่านกับหลวงพระบางเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดฉันเครือญาติกันมามีความสัมพันธ์อันดีกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนอกจากเมืองน่านเนี่ยคนที่อาศัยอยู่ในน่านเนี่ยเขาเรียกว่าชาวกาว ซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีหลักฐานแล้วว่าชาวกาวคือใครมีวัฒนธรรมยังไงเป็นแบบไหนแต่ว่าเรารู้ว่ามีชาวกาวอีกเมืองนึงเนี่ยที่อยู่แถวๆนั้นก็คือเมืองแพร่น่าเสียดายนะครับที่เมืองแพร่เนี่ยมันไม่มีเอกสารทางประวัติศาสตร์อะไรให้เราสืบค้นได้เลยแต่ว่าถ้าเราไปเมืองแพร่เนี่ยเราจะเห็นกำแพงเมืองดินนะฮะเขาเรียกว่าเมฆซึ่งสูงมากแล้วก็ล้อมเมืองเป็นรูปหอยสังคำว่าล้อมเป็นรูปหอยสังเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแต่ว่าเมืองแพร่เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเมืองแพร่เป็นเมืองโบราณมากเก่าแก่มากอย่างน้อยต้องเกินแปดร้อยปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นน่านกับแพร่เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเกิดในยุคสมัยเดียวกันแพร่ไม่มีทรัพยากรอย่างน่านคือไม่มีเกลือนะครับแต่แพร่มีสิ่งที่น่านไม่มีนั่นคือแพร่มีเส้นทางการค้า แพร่เนี่ยเป็นต้นทางของแม่น้ำยมซึ่งแม่น้ำยมเนี่ยมันจะไหลลงไปรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาโดยที่ตอนมันไหลลงไปนะฮะมันจะไปถึงสถานีการค้าที่สำคัญมากของกรุงสุโขทัยนั่นก็คือเมืองศรีสัชนาลัยโดยที่เมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยมันจะมีแก่งหินขวางแม่น้ำอยู่จนกลายเป็นเขื่อนเลยเนี่ยเขาเรียกว่าแก่งหลวงเพราะฉะนั้นมันจะทำให้น้ำในแม่น้ำของระหว่างแพร่กับศรีสัชนาลัยเนี่ยมันเต็มอยู่ในระดับสูงทั้งปีแปลว่ามันล่องเรือได้ตลอดปีเพราะฉะนั้นเมืองแพร่สมัยโบราณเนี่ยมันน่าจะมีสถานะเป็นจุดกระจายสินค้าโดยผ่านไปยังศรีสัชนาลัยโดยผ่านทางลำน้ำยมเนี่ยซึ่งน้ำมันจะเต็มตลอดปีเพราะมันดันมีแก่งหลวงอยู่ช่วยการดำเนินทางการค้าเนี่ยของน่านเนี่ยมันก็คงจะสัมพันธ์กับเมืองหลวงพระบางเป็นเมืองแรกนะครับเพราะว่าหลวงพระบางเนี่ยสถานะทางเศรษฐกิจของเขาในสมัยโบราณเนี่ยมันคือจุดรวบรวมศูนย์การค้าเพื่อจะนำส่งสินค้าเนี่ยผ่านทางลำแม่น้ำโขงไปทางจีนตอนใต้แม่น้ำโขงเนี่ยมันจะสามารถเดินเรือได้เป็นช่วงๆและจะมีบางช่วงเดินไม่ได้เช่นตรงแถวแก่งหลีผีเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวของพื้นขนาดใหญ่นะฮะมันหรือจุดที่มีโขดหินจำนวนมากอย่างเงี้ยเดินเรือไม่ได้แต่ว่าโดยทั่วไปเรือลำเล็กๆเนี่ยมันสามารถส่งถ่ายส่งถ่ายแล้วก็คือคนโบราณเนี่ยเวลาเขาเดินเรือเนี่ยเขาไม่ได้เดินจากไทยไปจีนนะเขาอาจจะเดินข้ามไปเมืองนึงแล้วเอาสินค้าลงแล้วก็รวบรวมสินค้าแล้วก็ขึ้นเรือลำใหม่ไปอีกเมืองนึงเอาสินค้าลงรวบรวมสินค้าแล้วก็ขึ้นเรือใหม่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเดินเรือระยะสั้นซึ่งหลวงพระบางเนี่ยมันทำอย่างนี้ได้นะครับแต่พอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เพราะว่าแพร่เนี่ยก็คงจะเป็นเส้นทางการค้ากับสุโขทัยที่สำคัญของน่านเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเกลือของน่านเนี่ยมันน่าจะมีเวที่ออกไปทำการค้าขายเนี่ยอยู่สองเวเวแรกก็คือไปที่หลวงพระบางเพื่อส่งไปยังทางจีนตอนใต้นะครับเวที่สองก็คือส่งมาที่แพร่เพื่อส่งไปค้าขายที่สุโขทัยมีสองเวแบบนี้แต่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในสมัยโบราณมันเกิดเทคโนโลยีที่สำคัญขึ้นเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเรือสำเภาเรือสำเภาสำคัญยังไงเดิมๆเนี่ยการค้าในย่านอาเซียนแถวเนี้ยเราก็ทำการค้ากับจีนอยู่แล้วแต่ว่าผู้ที่เป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยมันคือพวกอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยเป็นอิสลามนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอิสลามหรือเปล่าสมัยก่อนแต่ว่าเป็นพวกที่พูดภาษามาลายูแล้วเก่งด้านการเดินเรือแต่เป็นเรือขนาดเล็กนะคือเดินเลียบชายฝั่งแล้วก็เก็บสินค้าไปตลอดทางแล้วก็ไปขายที่จีนอะไรประมาณนี้ต่อมาเนี่ยมันเกิดเทคโนโลยีการเดินเรือสำเภาขนาดใหญ่ขึ้นถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงนายพลเจิ้งเหอแต่จริงๆมันมีมาก่อนหน้าเจิ้งเหอแล้วเรือสำเภาขนาดใหญ่เนี่ยทำให้จีนเนี่ยสามารถออกมาค้าขายได้โดยตรงการขนส่งสินค้าสามารถทำด้วยปริมาณมากๆเมื่อเกิดการค้าขายขึ้นโดยตรงมันทำให้กรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองท่าสำหรับเรือสำเภาเนี่ยมันเกิดความเจริญเติบโตขึ้นเมื่อมันเกิดความเจริญเติบโตขึ้นเนี่ยการค้าหลักเนี่ยมันก็เลยจะต้องเปลี่ยนมาทางด้านล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเมืองน่านจากเดิมที่เคยอยู่ที่อำเภอปัวเนี่ยมันไม่เหมาะสมแล้วเพราะว่า รายได้ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ทางตอนใต้นะฮะแต่ในเวลานั้นน่ะเมืองน่านเนี่ยยังสำคัญเพราะว่าทรัพยากรของเมืองน่านก็คือเกลือเนี่ยมันเป็นสินค้าที่หาทดแทนไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ยตำแหน่งที่มีเกลือสินเธาว์เนี่ยมีแค่ภาคเหนือกับภาคอีสานซึ่งภาคอีสานนี่มีเยอะมีหลายที่เช่นในทุ่งกุลาร้องไห้โคลงโคราชเนี่ยมีเกลือเยอะนะครับแต่ว่าในภาคเหนือเนี่ยดันมีที่น่านแห่งเดียวเพราะฉะนั้นในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนอกจากน่านเนี่ยไม่มีเกลืออื่นๆอีกเลยเพราะฉะนั้นเกลือเนี่ยในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันสำคัญสำหรับทุกคนเพราะว่าเกลือสมุทรมันไม่สามารถผลิตได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมคิดว่าน่านน่าจะรวยมากเพราะว่ามีสินค้าที่ราคาสูงมากเพราะฉะนั้นน่านเนี่ยสถานะเขาเหมือนเป็นเมืองเหมืองอะแต่ว่าพอเทคโนโลยีทางการค้ามันเปลี่ยนจีนเนี่ยเขาค้าขายได้แล้วจีนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่มากอันหนึ่งก็คือการทำนาเกลือการทำนาเกลือเหมือนที่เราเห็นสมุทรสงครามอะครับก็คือการเอาน้ำมันขังเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีขึ้นการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอันเนี้ยมันทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความสามารถในการทำนาเกลือเกิดขึ้นตรงแถบแถบเพชรบุรีนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะเพชรบุรีเนี่ยมันเป็นทะเลโคลนมันสามารถกักน้ำเกลือได้สมุทรสงครามเพชรบุรีอะไรแถวนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านประวัติศาสตร์ในของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราจะเห็นว่าเมืองที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์แล้วมักจะเป็นฐานกำลังของกบฏคนที่หนีไปจากอยุธยาจะไปรวบรวมกำลังกบฏเข้ามาเนี่ยก็จะไปเพชรบุรีกันแถวๆเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเมืองที่สร้างรายได้มหาศาลไงมันคือเมืองที่มีนาเกลือเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าช่วงเวลาหนึ่งของอยุธยาแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าบ่อเกลือของน่านเนี่ยมันสำคัญน้อยลงเพราะว่าเขาสามารถผลิตเกลือได้เองอย่างมหาศาลนะครับช่วงต้นของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีจังหวะเวลาที่เขาเรียกว่าพระนครินทราชาเนี่ยฮะพระนครินทราชาเนี่ยเป็นกษัตริย์คนหนึ่งของอยุธยานะของราชวงศ์สุพรรณภูมิแต่ว่าก่อนที่ท่านจะขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรีแล้วท่านก็นั่งเรือไปจีนถึงสองครั้งไปอยู่แต่ละครั้งหกเดือนแล้วท่านก็ไปมีเพื่อนเป็นคนสำคัญมากก็คือองค์รัชทายาทของราชวงศ์หมิงในสมัยนั้นต่อมาองค์รัชทายาทเพื่อนท่านเนี่ยได้เป็นฮ่องเต้เพราะฉะนั้นท่านมีเพื่อนเป็นฮ่องเต้ก็ยิ่งใหญ่มากสิ่งที่ท่านนำกลับมาเนี่ยมีหลายอย่างมากนะฮะเปิดการค้ามีกระทะมีเหล็กมีปืนใหญ่มีเรือมีเครื่องสังคโลกท่านนำเทคโนโลยีเข้ามาเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เข้ามาทดแทนเกลือของน่านเนี่ยมันคือเทคโนโลยีการผลิตเกลือสมุทรเทคโนโลยีการผลิตเกลือสมุทรเนี่ยทำให้มูลค่าสินค้าของน่านเนี่ยมันลดต่ำลงนะครับและอย่างที่บอกแต่เข้าใจว่าเกลือสมุทรเนี่ยน่าจะมาช่วงหลังจากพระนครินทราชาไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าตอนช่วงเริ่มเริ่มต้นของการเปิดการค้าตั้งแต่ช่วงพระนครินทราชาเป็นต้นมาเนี่ยรายได้สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่อยุธยาละน่านมีความจำเป็นจะต้องเพิ่มเมืองจากเมืองหลวงที่อยู่บริเวณที่เป็นอำเภอปัวเพื่อจะค้าขายกับหลวงพระบางทางแม่น้ำโขงเป็นสำคัญเปลี่ยนมาเป็นอำเภอเมืองน่านในปัจจุบันก็คือย้ายเมืองมาอยู่ที่เขตเมืองน่านในปัจจุบันนี่แหละเพื่อทำการค้าขายอยุธยากับสุโขทัยเป็นสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าเส้นทางในการค้าของน่านเนี่ยตอนนี้น่านมีเส้นทางในการค้าทั้งหมดสามทางแล้วนะครับทางที่หนึ่งก็คือทางดั้งเดิมแรกสุดเลยก็คือไปค้าขายกับหลวงพระบางนะครับเส้นทางที่สองก็คือเส้นทางผ่านเมืองแพร่เข้าใจว่าเส้นทางผ่านเมืองแพร่เนี่ยจะเป็นช่วงเส้นทางระยะต้นมากกว่าเพราะว่าเน้นไปค้าขายที่สุโขทัยเป็นหลักแต่เมื่ออยุธยาเจริญขึ้นน่านจำเป็นต้องย้ายเมืองมาอยู่ที่อำเภอเมืองในปัจจุบันเพื่อจะครอบคลุมแม่น้ำน่านและสามารถส่งสินค้าไปขายยังกรุงศรีอยุธยาโดยตรงโดยผ่านพิษณุโลกได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าน่านเนี่ยเขาต้องย้ายเมืองเพราะว่าเส้นทางการค้ามันเปลี่ยนเพราะความเจริญมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนจากความเจริญในอินแลนด์อาณาจักรบนบนภาคพื้นอย่างสุโขทัยเนี่ยไปอยู่เป็นอาณาจักรที่สัมพันธ์กับทะเลอย่างอยุธยาแทนน่านจึงต้องย้ายเมืองตามเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นละว่าพัฒนาการของน่านเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทีนี้ก่อนเราจะไปพัฒนาการของน่านเราวนกลับมานิดนึงนะครับตอนที่น่านตั้งเมืองใหม่ๆเนี่ยอย่างที่บอกแหละเมืองของน่านเนี่ยมันอยู่อำเภอปัวซึ่งในช่วงตั้งเมืองของน่านเนี่ยน่านเนี่ยเขาอายุจะประมาณเดียวกับสุโขทัยเป็นอายุประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีเนี่ยประมาณนี้แล้วช่วงที่ตั้งเมืองของน่านเนี่ยมันมีการแผ่ขยายอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของมองโกเนี่ยจนมาประชิดอยู่ชายแดนแถบแถบภาคเหนือแถวแถวเชียงแสนนะครับซึ่งการที่มันเกิดการมาประชิดชายแดนอยู่ตรงประมาณเชียงแสนเนี่ยมันทำให้เกิดพันธมิตรที่สำคัญทางภูมิศาสตร์ขึ้นนั่นก็คือพันธมิตรสามกษัตริย์ก็คือพญาเมงลายของอาณาจักรล้านนาพญาล่วงหรือพ่อขุนรามราชพญารามราชก็คือพ่อขุนรามคำแหงแห่งอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็พ่อขุนงำเมืองของแคว้นพะเยาเนี่ยทั้งสามเมืองเนี่ยเขาตกลงเป็นพันธมิตรกันก็คือเราจะไม่รบกันเองเราจะช่วยกันรบกับล้านนาก็คือนาโต้แห่งโลกโบราณนั่นแหละเพื่อจะต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิเจงกิสข่านอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นสามเมืองนี้เขาตกลงว่าจะไม่รบกันเองแต่ว่าเมืองทุกเมืองเขาก็มีความจำเป็นต้องขยายพื้นที่ขยายอาณาเขตจำเป็นต้องสร้างรายได้สุโขทัยเนี่ยการขยายพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาขยายขึ้นเหนือมาไม่ได้เพราะเขาติดพะเยาเขาก็ขยายออกไปทางตะวันตกเพื่อไปกินพื้นที่บริเวณมอตมะเมืองตากอะไรประมาณนี้เพื่อจะออกทะเลไปค้าขายกับอินเดียนะครับขณะที่ล้านนาเนี่ยย้ายจากเมืองเชียงแสนเชียงรายเนี่ยไปครอบคลุมอาณาจักรตรงแถบเชียงใหม่ลำปงลำปางแถวนั้นเพื่อให้มันปลอดภัยมากขึ้นและเพื่อทำการค้าขายกับจีนตอนล่างก็คือแถวๆคุนหมิงได้สมัยนั้นมองโกก็ยังไม่ควบคุมพวกเสฉวนคุนหมิงนะอันที่สามก็คือพะเยาเนี่ยเขาเป็นแลนด์ล็อกเขาไม่สามารถจะย้ายไปด้านอื่นได้เลยแล้วก็ถ้าเราเคยไปพะเยาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าพะเยามีแต่ข้าวเส้นทางการค้าก็ไม่ค่อยมีนะฮะเพราะว่าแม่น้ำอิงมันจะไหลไปลงแม่น้ำโขงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไหลไปลงแม่น้ำโขงโดยผ่านตัวเมืองเชียงรายเนี่ยพะเยาก็ไม่สามารถเป็นเมืองท่าการค้าได้พะเยาเลยเหลือทางเลือกเดียวตีเข้าทางตะวันตกก็คือมายึดเมืองน่านพ่อขุนงำเมืองเนี่ยมายึดเมืองน่านอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งนะหลังจากตีไปแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถจะปกครองเมืองน่านต่อได้เพราะอะไรเพราะว่าน่านเนี่ยเป็นเมืองในหุบเขามันไกลมันควบคุมยาก มันก็เลยเกิดตำนานประมาณภรรยาของพ่อขุนงำเมืองไปมีชู้อะไรประมาณนี้พ่อขุนงำเมืองนี่ภรรยาแกมีชู้หลายคนมากนะถ้าไปอ่านในตำนานเนี่ย เป็นชู้กับคนโน้นคนนี้คือไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับเราจะเห็นแล้วว่าช่วงแรกๆของน่านเนี่ยเขาเรียนรู้แล้วว่าเขาไม่ปลอดภัยในการเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในหุบเขาคนเดียวนะครับเขาก็เลยเริ่มสร้างพันธมิตรขึ้นมาพันธมิตรที่น่าเลือกสร้างคนแรกก็คือเมืองแพร่เพราะว่าเป็นชาวกาวด้วยกันเพราะฉะนั้นเมืองแพร่กับเมืองน่านเนี่ยเขาจะเป็นเมืองคู่กันคำว่าเป็นเมืองคู่กันแปลว่าอะไรคือถ้าเกิดเมืองนึงโดนโจมตีอีกเมืองนึงก็จะยกมาช่วยตีตลบหลังก็มีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่จะไปตีเมืองน่านได้เนี่ยมันจะต้องตีเมืองแพร่ได้ด้วยและอาจจะต้องตีเมืองแพร่ให้ได้ก่อนด้วยซ้ำซึ่งไอ้ความสัมพันธ์นี้มันยังยาวนานมาจนถึงช่วงพระเจ้าติโลกราชของอาณาจักรล้านนาเลยนะซึ่งพระเจ้าติโลกราชเนี่ยตอนถึงยุคของแกเนี่ยแกตีเมืองพะเยาไปแล้วแต่ว่าอาณาจักรของล้านนาเนี่ยมันประชิดอยู่ที่น่านแล้วแต่ว่าตอนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยก็คือมันเกิดการพันธมิตรทางทหารขึ้นแต่ว่าด้วยความที่ทั้งการค้าและการทหารเนี่ยเมืองแพร่กับน่านเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็คือแลนด์ล็อกอยู่ดีคือมันไม่มีเส้นทางการค้าที่สามารถเป็นอิสระได้และการค้าขายจากเมืองแพร่เนี่ยมันจะต้องไปผ่านเมืองศรีสัชนาลัยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมืองแพร่เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรสุโขทัยอย่างลึกซึ้งซึ่งด้วยความที่เป็นญาติกันกับน่านเนี่ยก็คงมีการชักนำกันมาจนในที่สุดเนี่ยมันเกิดการสาบานกันขึ้นว่าเอ้ยเราจะเป็นพันธมิตรทางทหารต่อกันนะซึ่งไอเนี้ยเขาเรียกว่าจารึกสบถปูหลานจารึกอันนี้มันมีที่สุโขทัยอันหนึ่งมันมีที่น่านอีกอันหนึ่งทั้งสองจารึกเนี่ยเนื้อหามันเหมือนกันเลยนะครับก็คือเป็นการสาบานว่าเราจะช่วยเหลือกันทางทหารนั่นนี่นู่นแต่ที่สำคัญคือจารึกเนี่ยมันบอกชื่อวงกษัตริย์ว่ากษัตริย์ในอดีตของสุโขทัยเป็นใครบ้างกษัตริย์ในอดีตของน่านเป็นใครบ้างเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่ต้องมีจารึกระหว่างแพร่กับสุโขทัยเพราะว่าผมเดาว่ามันคงมีนั่นแหละแต่มันหาไม่เจออะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการที่น่านกับสุโขทัยเนี่ยจะเป็นพันธมิตรทางทหารกันได้เนี่ยมันไม่สามารถเป็นกันได้โดยตรงเพราะมันมีแพร่คั่นอยู่ตรงกลางแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสามเมืองเนี่ยเป็นพันธมิตรทางทหารต่อกันซึ่งพันธมิตรเนี่ยมันเข้มแข็งจนทำให้เมืองน่านกับเมืองแพร่เนี่ยสามารถคงความเป็นอิสระอยู่ได้นานมากนานกว่าเมืองพะเยาด้วยซ้ำนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยโลกมันเปลี่ยนอยุธยาเจริญขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสุโขทัยโดนผนวกรวมกับอยุธยาคราวนี้น่านแย่แล้วเพราะน่านเนี่ยรู้ตัวแน่ๆว่าเฮ้ยฉันมีทรัพยากรอยู่ฉันจะต้องโดนปล้นทรัพยากรไปแน่ๆนะฮะแต่อย่าลืมทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของน่านคือเกลือในวันเวลาที่สุโขทัยล่มสลายเนี่ยอยุธยาเขาทำเกลือในนาเกลือได้แล้วเพราะฉะนั้นทรัพยากรเกลือเนี่ยไม่ได้สำคัญกับอยุธยามากเท่าไหร่แต่สำคัญกับอาณาจักรล้านนามากพระเจ้าติโลกราชซึ่งเป็นมหาราชคนที่สองของล้านนาเนี่ยตอนท่านขึ้นมาครองราชย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองภายในเยอะแยะเลยนะฮะไอ้การเปลี่ยนแปลงการปกครองภายในเยอะแยะเลยของพระยาติโลกราชเนี่ยมันเกิดจากการขึ้นครองราชย์ของท่านนั่นแหละว่า ขึ้นครองราชย์ไม่เหมือนกษัตริย์คนอื่นๆแล้วมันเกิดจากชัยภูมิของล้านนาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ท่านเนี่ยมีนโยบายในการขยายอาณาจักรโดยที่เน้นในการขยายไปทางด้านเหนือไปชิดชายแดนจีน ส่วนที่ลงมายึดพิษณุโลกอะไรเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของล้านนาสมัยนั้นเท่านั้นเองเมนหลักของเขาเนี่ยคือเขาต้องการขึ้นเหนือไปชิดจีนทางตอนใต้นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยแปลว่าพญาติโลกราชเนี่ยต้องการเสบียงมหาศาลต้องการทหารมหาศาลเพื่อจะทำสงครามยึดดินแดนพวกรัฐฉานในปัจจุบันเนี่ยพวกไทยใหญ่พวกอะไรเนี่ยให้ขึ้นไปประชิดชายแดนจีนให้ได้เนี่ยเมื่อต้องการทรัพยากรอย่างนั้นมหาศาลสิ่งที่ต้องการมหาศาลมากกว่าก็คืออาหารและเสบียงแล้วก็ยารักษาโรคแต่อย่างที่บอกในภาคเหนือเนี่ยมันไม่มีเกลือให้ใช้ได้น่านเมื่อเล็งเห็นแล้วว่าสุโขทัยแบบเฮ้ยล่มสลายไปแล้วเว้ยเราอยู่ต่อนี่น่าจะยุ่งน่านก็เลยลองดูนะฮะโดยการส่งเครื่องบรรณาการเนี่ยไปถวายให้อาณาจักรล้านนาให้พระเจ้าติโลกราชเนี่ยว่าเอ้ยอ่าเราส่งเกลือมาให้นะเราเป็นมิตรกันนะเราจะทำการค้ากันซึ่งพระเจ้าติโลกราชดันไม่คิดเหมือนน่านพระเจ้าติโลกราชคิดว่าเอ้ยมันมีเกลือนี่หว่าเออถ้ามันมีเกลือเราก็ขยายอำนาจได้เยอะแยะสิเราขยายกองทัพได้สิเออแต่ทำไมเราต้องรอให้น่านเอามาให้เราล่ะงั้นเราสู้ยกกองทัพไปตีน่านเลยดีกว่าแล้วยึดเหมืองเกลือเนี่ยเป็นของเราเออพระเจ้าติโลกราชก็คิดประมาณนี้กลับกลายเป็นว่าเกลือที่น่านส่งไปให้พระเจ้าติโลกราชนั่นแหละคือการทำลายเมืองของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าติโลกราชเนี่ยตอนขึ้นครองราชย์มาใหม่ๆเลยก็ภารกิจแรกเลยคือจะต้องยึดน่านแต่ว่าท่านมีประสบการณ์ใช่ไหมล่ะท่านยึดพะเยามาได้ก่อนแล้วนี่ใช่ไหมฮะท่านก็มองออกเอ้ยไม่ใช่ละถ้าเกิดเราจะตีเมืองน่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขาดเสบียงอาหารแน่นอนน่านเนี่ยเขามีคุณสมบัติอยู่ทางหนึ่งนะทางการทหารเนี่ยเขาเรียกว่าความลึกเชิงทหารคือคนเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเดินไปเวลาเดินทัพเนี่ยมันเดินจริงๆพอเดินไปเนี่ยสมมุติเดินเดินไปแล้วมันต้องไปเจอภูเขาบ้างพอไปตีเขาแล้วเขาหนีเข้าไปในหุบเขาลึกๆบ้างเนี่ยมันตามตียากมันทำให้เกิดการเปลืองเสบียงคนส่วนใหญ่เนี่ยมันตายเพราะว่าอดเสบียงเป็นโรคอะไรพวกนี้มันไม่ได้ตายเพราะเอาดาบฟันกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าติโลกราชเนี่ยมองแล้วว่าเอ๊ะถ้าตีเมืองน่านเนี่ยมันจะต้องโดนตีเมืองแพร่แน่ๆแต่อย่างที่บอกว่าตอนนั้นอาณาจักรล้านนาเจริญมากมีการค้าขายกับจีนเยอะแล้วสิ่งที่อาณาจักรล้านนามีและอาณาจักรอื่นๆในภาคเหนือไม่มีคือปืนใหญ่ตอนนั้นมีปืนใหญ่แล้วนะครับพระเจ้าติโลกราชก็เลยมองว่าเออถ้าอย่างนั้นอยากกันนั้นกันนี้เลยไหนๆก็เราจะโดนตีย้อนหลังอยู่แล้วเราแบ่งทัพเป็นสองกองกองหนึ่งไปตีแพร่อีกกองหนึ่งไปตีน่านซึ่งกองที่ไปตีแพร่เนี่ยท่านให้แม่ท่านคุมทัพไปซึ่งเมืองเหนือแปลกมากมีการให้แม่คุมทัพมีผู้หญิงเจ้าแม่มาช่วยปกครองบ้านเมืองคือผู้หญิงในเมืองเหนือเนี่ยมีบทบาทเยอะมากในประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านให้แม่ไปตีทัพแล้วแม่ท่านเนี่ยตอนตีเนี่ยท่านก็แบบเอ้ยเราเป็นญาติกันรู้จักกันเราไม่อยากจะฆ่าท่าน ท่านจะยอมไหมตอนแรกเมืองแพร่ไม่ยอมแม่ท่านเลยเอาปืนใหญ่ยิงต้นตาลขาดคือในทิชาเรื่องนี้มันก็บอกว่าอ๋อเทคโนโลยีทางการทหารมันต่างกันเยอะแล้วด้วยความที่เมืองแพร่เป็นเมืองเล็กแล้วมันไม่มีคุณสมบัติเหมือนเมืองน่านก็คือไม่มีหุบเขาล้อมรอบเอาไว้ให้เป็นเมืองแบบอยู่ในป้อมสามารถถอยหนีได้เนี่ยเมืองแพร่เนี่ยโดนตีจากกองทัพของแม่ของพระเจ้าติโลกราชเนี่ยล่มสลายอย่างรวดเร็วมากส่วนตัวพระเจ้าติโลกราชเนี่ยก็ไปตีล้านนาระยะเวลาไม่แน่นอนแต่ประวัติศาสตร์บางท่านบอกว่ามันทำสงครามกันอยู่ประมาณ ห้าหก ปีเหมือนกันนะเพราะว่าอะไร ห้าหก ปีนี้ไม่ใช่กองทัพเมืองน่านใหญ่โตนะคือมันมีช่องให้หนีเยอะสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเมืองน่านแพ้นะคะพอแพ้เนี่ยคือเจ้าเมืองแพร่เนี่ยยอมแพ้โดยดีก็ได้เป็นเจ้าเมืองต่อแต่เป็นเมืองในประเทศสลาดซึ่งตอนหลังเมืองแพร่กับเมืองพะเยาเนี่ยจะกลายเป็นฐานที่ทำให้พระเจ้าติโลกราชเนี่ยสามารถมายึดศรีสัชนาลัยได้เพราะว่าศรีสัชนาลัยกับแพร่ต่อกันด้วยแม่น้ำยมการส่งกำลังบำรุงการส่งเสบียงเนี่ยมันโอเคมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเมืองแพร่เนี่ยเสร็จไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ามันเกิดจากการยอมแพ้มันกษัตริย์ของแพร่เนี่ยเขาได้ปกครองเมืองต่อไปกษัตริย์ของน่านนี่ไม่ใช่เขาสู้เพราะว่าเขาคิดว่าชัยภูมิเขาดีกว่าสู้ไปสู้มามันสู้ไม่ได้มันแพ้พอแพ้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำคือการหนีมาเมืองแพร่แล้วนั่งเรือไปอยู่ศรีสัชนาลัย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าเมืองน่านเนี่ยเขาไปกองอยู่ศรีสัชนาลัยด้วยกันกับเจ้าเมืองอื่นๆที่แพ้อาณาจักรนั้นนะแล้วตอนหลังเนี่ยเจ้าเมืองน่านเจ้าเมืองแพร่เนี่ยจะมีบทบาทในการยุยงส่งเสริมให้พญาติโลกราชฆ่าขุนพลคนสำคัญของตัวเองด้วยนะอ่าก็คงเป็นแค้นฝังหุ่นตั้งแต่ยุคสงครามนะฮะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมืองน่านก็ตกเป็นของพญาติโลกราชแต่อย่าลืมนะการขุดเกลือขึ้นมาการทำเกลือเนี่ยมันเป็นเรื่องทางเทคนิคมันเป็นเรื่องแบบซับซ้อนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพญาติโลกราชเนี่ยแกทำไม่เป็นหรอกคนเมืองเหนือไม่มีใครทำเป็นหรอกตระกูลเดียวที่ทำเป็นและดูแลได้ก็คือตระกูลของเจ้าเมืองน่านเก่านี่แหละเพราะฉะนั้นพญาติโลกราชก็เลือกเอาเจ้าเมืองน่านเนี่ยที่เป็นน้องของเจ้าเมืองน่านคือเจ้าอุปราชเนี่ยที่ยอมแพ้ไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยให้มาเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองน่านต่อไปนะครับหลังจากนั้นน่ะประวัติศาสตร์ของน่านก็คือกลายเป็นเมืองขึ้นของล้านนาแต่ว่าการเป็นเมืองขึ้นเนี่ยยังสืบสายราชวงศ์เดิมอยู่ทั้งน่านและทั้งแพร่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของน่านเนี่ยมันผูกพันกับเกลือมากรุ่งเรืองก็เพราะเกลือล่มสลายก็เพราะเกลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยครับมันคือการศึกษาประวัติศาสตร์ในอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถจะศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านทรัพยากรธรรมชาติผ่านภูมิศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้เราก็ขอจบประวัติศาสตร์คร่าวๆของเมืองน่านไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ